สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวสั้นเกี่ยวกับ Psycho-Pass Providence เป็นข่าวที่มีมาจากทาง crunchyroll ประกาศเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่ง Psycho-Pass Providence เนี่ย เป็นอนิเมะฉายโรงของ Psycho-Pass เนื่องในโอกาสครบรอบ 10 ปีของ Psycho-Pass ฉายที่ญี่ปุ่นไปเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง ที่จะเล่าเหตุการณ์ที่ขาดหายไป เกิดขึ้นในช่วงปี 2118 ซึ่งเป็นเนื้อเรื่อง 2 ปีก่อน Psycho-Pass ในภาคที่ 3 ที่จะมาคลายปมปริศนาที่ค้างคาเอาไว้ครับ เนื้อหาประกาศก็จะมีดังนี้ครับ ทาง crunchyroll ผู้ถือครองลิขสิทธิ์ของ Psycho-Pass Providence เตรียมจะนำมาฉายในโรงภาพยนตร์ทั่วโลก รวมถึงที่ประเทศไทยเราด้วย ซึ่งที่แรกที่จะนำไปฉายคือที่อเมริกาครับ โดยจะฉายทั้งแบบฉบับซับภาษาอังกฤษแล้วก็ภาคภาษาอังกฤษ กำหนดฉายในอเมริกาวันที่ 14 กรกฎาคม แล้วก็จะฉายในสหราชอาณาจักรในวันที่ 2 สิงหาคม แล้วก็จะทยอยฉายไปทั่วโลก ทั้งออสเตรเลีย ฝรั่งเศส มาเลเซีย สิงคโปร์ และอีกหลายประเทศ แล้วก็ที่ประเทศไทย ซึ่งเราก็ต้องมารอวันประกาศวันฉายกันอีกทีครับ เร็วๆนี้เราก็จะได้ดูกันแล้วครับ ส่วนผู้จัดจำหน่ายทางบ้านเราจะเป็นของ Sony Picture ปกติผู้จัดจำหน่ายอนิเมะในเรื่องนี้ทางบ้านเราจะเป็นของเด็ก ข่าวที่ประกาศมาก็จะมีประมาณนี้ครับ หลังจากนี้จะเป็นการพูดถึงเรื่องราวในอนิเมะสักเล็กน้อยครับ สามารถปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยครับสำหรับผู้ที่ไม่ต้องการนะ เพราะมันอาจจะสปอยเรื่องราวในภาพยนตร์ได้ แต่ผมจะพยายามเอามาแค่นิดๆครับ หวังว่านะ เพื่อเป็นการเตรียมตัวก่อนดู บวกกับจะพูดเกี่ยวกับ trailer ที่ปล่อยออกมาด้วย โอเค อย่างแรกเลยคือเรื่องราวในภาคที่ 3 ที่ผ่านมา ที่ได้มีการทิ้งปมใหญ่ๆเอาไว้ อย่างแรกคือเรื่องราวระหว่างชินโดอาซึชิพ่อของสังเกตการณ์ชินโดอาราตะ กับไคมิคาอิลอฟ พี่ชายของสังเกตการณ์เคมิคาอิลอิกนาทอฟ อย่างที่ 2 คือเหตุการณ์ที่ผลสุดท้ายจะนำไปสู่การเข้าไปอยู่ในห้องขังของซึเนโมริอาคาเนะ ที่เหลือก็จะเป็นประเด็นรองลงมาครับ เช่น การเข้าไปทำงานในกระทรวงการต่างประเทศของกิโนสะกับเทปเป ความแค้นของพวกพีซเบเกอร์ ประเด็นแรกครับ ที่เรารู้มาก็คือชินโดอาซึชิเนี่ยพ่อของอาราตะตกเป็นผู้ต้องสงสัยในการฆาตกรรมพี่ชายของเค และภายหลังอาซึชิก็ฆ่าตัวตาย แต่ตามข่าวที่ออกมาก็คือยังเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยนะครับ ยังไม่รู้ว่าเหตุการณ์จริงๆนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซึ่งใน First Inspector ครับ มันจะมีส่วนที่ถูกตัดออกไป เป็นฉากที่มีการพูดคุยกันระหว่างโฮมุระชิซุกะ อาคาเนะ กับอาราตะแล้วก็เค ซึ่งจบไปตรงที่อาคาเนะบอกว่าเดี๋ยวจะเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้ฟัง ประเด็นต่อมาครับ อาคาเนะเข้าห้องขังได้ยังไง ซึ่งผมคาดเดาว่าน่าจะเปิดประตูเข้าไป ที่มีบอกไว้ตอนนี้ข้อมูลที่เรารู้คือ แค่จากรายงานข่าวจากวิทยุ จากหน้าจอโน้ตบุ๊กของอาราตะ แล้วก็จากคำพูดของตัวละครครับ ในเหตุการณ์ครั้งนั้นมีคนร้าย 3 คนถูกจับ และอาคาเนะก็เป็นสังเกตการณ์ที่ฆ่าคนตาย ทีนี้เรามาดูตัวละครหน้าใหม่ครับ ที่จะมีบทบาทในภาคนี้ คนแรกคือพี่ชายของเค นั่นก็คือไคมิคายลอฟ นี่เป็นชื่อจากเว็บไซต์ Official ครับ แต่ในอนิเมะตัวละครในเรื่องเรียกชื่อพี่ชายของเคว่าอากิระวาซิลีอิกนาทอฟ โอ้ยชื่อ ซึ่งก็ไม่ต้องงงครับ ใช่ทั้งสองชื่อเลยครับ จะอากิระหรือไคจินตนาการสิไอจิก็ได้หมดเลยครับ แต่ผมขอเรียกไคละกันเนอะ จะได้พ้องกับคนน้องที่ชื่อเค ใน Official บอกไว้ว่าไคซังเป็นสมาชิกของกลุ่ม Peacebreaker คนต่อมาก็คือตัวร้ายของภาคนี้ครับ โทนามิซึกุมาสะ คนคนนี้เป็นหัวหน้าของกลุ่ม Peacebreaker ครับ ซึ่งผมก็สงสัยว่าไอ้เม็ดมะม่วงทองที่แปะหน้าผากแกอยู่นั้นยังกับ Milestone เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรกันแน่ คนต่อมาครับก็คือมิลิเซีย สตอนกายา ซึ่งเป็นผู้ที่มีเอกสารวิจัยที่สามารถสั่นคลอนระบบ Sibyl ได้ รู้จักกันในชื่อ สตอนกายา Document เรามาดูภาพบางช็อตจาก trailer ทั้ง 3 ตัวกันครับ ทั้งส่วนที่เป็นเรื่องย่อส่วนต้นเรื่องที่ Official เขาปล่อยออกมา แล้วก็ฉากอื่นๆที่เราจะได้เห็นในเรื่องกัน เริ่มแรกคือฉากงานประชุมที่อาคาเนะเดินทางไปในฐานะเจ้าหน้าที่สังเกตการณ์ ซึ่งคงจะเป็นฉากต้นเรื่อง ก่อนที่หลังจากนั้นจะได้รับแจ้งเรื่องเรือที่ถูกบุกโจมตี โดยได้เดินทางไปพร้อมกับชินโดอาซึชิ ที่คงจะอยู่ที่งานประชุมด้วยกัน จากรูปจะเห็นได้ว่ามีเจ้าหน้าที่จากกระทรวงการต่างประเทศมาเกี่ยวข้องด้วยครับ และเหตุผลที่กระทรวงการต่างประเทศต้องเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ก็เนื่องจากกลุ่มที่บุกโจมตีเป็นกลุ่ม Peacebreaker ที่กระทรวงการต่างประเทศกำลังตามสืบอยู่ ซึ่งคนจาก Peacebreaker ที่บุกมาแน่ๆให้เห็นคือไคคุง พร้อมกับตัวละครอีกคนนึง ซึ่งอาจจะเป็นลูกหรือลูกศิษย์ของไอ้พวก Peacebreaker 2 คนในภาคที่ 3 แต่นี่เป็นแค่การคาดเดาของผมเองนะครับ อาจจะไม่ใช่ก็ได้ ส่วนเป้าหมายของพวก Peacebreaker ก็คือคุณมิลิเซียครับ ซึ่งมีเอกสารสำคัญอย่างสตอนกายา Document ซึ่งจากนามสกุลของคุณมิลิเซียเนี่ยก็คงจะเกี่ยวข้องกับไมโกะภรรยาของเค และจากรูปนี้ครับ จะเห็นว่ามีโคกามิอยู่บนเรือด้วย ซึ่งคงจะเป็นเหตุการณ์ที่อาคาเนะกับโคกามิได้มาเจอกันอีกครั้งครับ จากนั้นทั้งคู่ก็จะได้ร่วมสืบเรื่องนี้ไปด้วยกัน ส่วนของต้นเรื่องก็จะประมาณนี้ครับ เรามาดูช็อตอื่นๆกันครับว่าจะเจออะไรกันบ้าง รูปนี้ครับ ฉากโคกามิกับกิโนสะ แล้วก็ตัวประกอบจากกระทรวงการต่างประเทศบนเครื่องบิน ซึ่งเป็นที่แน่นอนครับว่าเป็นการร่วมมือกันของกรมรักษาความสงบแผนกที่ 1 กับฝ่ายปฏิบัติการของกระทรวงการต่างประเทศ เราจะเห็นเครื่องบินที่มีทั้งของกระทรวงการต่างประเทศกับของกรมรักษาความสงบ ในทีมที่ 1 ก็จะมีสมาชิกที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับ อ้อแล้วก็มีเรื่องกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเล็กน้อยครับ ที่ญี่ปุ่นเขาแซวเรื่องเคราของกิโนสะด้วยครับ ว่าสุดท้ายกิโนสะก็คงจะไม่ชอบ ในภาคที่ 3 ที่โผล่มาเราเลยเห็นว่ากิโนสะโกนเคราออกไปเรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็ฉากที่มีอาจารย์ไซกะโจจิ ซึ่งในฉากนี้จะมีโคกามิกับฮานาชิโร่ด้วยครับ ซึ่งมันก็เป็นเหมือนการที่ศิษย์กับอาจารย์ได้มาเจอกันอีกครั้ง เพราะทั้งโคกามิแล้วก็ฮานาชิโร่ต่างก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ไซกะกันทั้งคู่ และฉากประชุมวางแผน ซึ่งเป้าหมายก็คงจะเป็นโดนัทยักษ์ลอยฟ้าที่อยู่บนจอนั่น ซึ่งอาจจะเป็นฐานของพวก Peace Breaker ก็ได้ครับ ก่อนจะมีการปะทะกันเกิดขึ้น ซึ่งในภาคนี้ครับ เราจะได้เห็น First Guardian กลับมาขึ้นบินกันอีกครั้ง ต่อมาครับ เป็นฉากการสู้กันกับพวก Peace Breaker ฉากนี้ก็จะเป็นการ fight กันระหว่างโคกามิกับไค เอ๊ะทำไมมันฟังแปลกๆ ผมว่าเติมคุงลงท้ายให้กับเขาดีกว่า ซึ่งดูเหมือนว่าชุดของไคคุงจะสามารถพรางตัวได้ด้วยครับ หรือถ้าไม่ใช่เพราะชุดก็คงจะเป็นเพราะอุปกรณ์อะไรบางอย่างที่ถืออยู่ ถ้าหากว่าผมมองไม่ผิดนะ แต่ความสามารถของชุดนี้ครับที่มีแน่ๆ คือการที่สามารถป้องกัน Cymatic Scan ของ Dominator ได้ แล้วก็ฉากโลกนี้สีชมพู เป็นการ service เรือโคกามิกับอาคาเนะได้แบบกรี๊ดสิครับ กรี๊ดมันออกมา ที่โคกามิเอาตัวบังอาคาเนะจากระเบิด จริงๆไม่เรียกว่าบังนะ เรียกว่าตะครุบจะถูกกว่า 2 ครั้งแล้วนะโคกามิ ครั้งหนึ่งก็ใน movie ภาคแรก นายเป็นคนชอบเกาะใช่ไหมโคคุง และต่อมาครับ ภารกิจบนชายหาด ซึ่ง 3 คนนี้กำลังจะบุกไปสถานที่ที่หนึ่ง อาจจะเป็นซีนต่อสู้ท้ายเรื่องก็ได้ครับ ในฉากสู้นี้เราจะได้เห็นสิ่งที่ไม่ได้เห็นมันเนิ่นนานครับ นั่นก็คือเราจะได้เห็นโคกามิสู้โดยถือโดมิเนเตอร์กันอีกครั้ง เพราะตั้งแต่โคกามิตามไล่ล่ามาคิชิมะ เราก็ไม่ได้เห็นโคกามิใช้โดมิเนเตอร์อีกเลย ถ้าไม่นับตอนที่โผล่มาเป็นตัวประกอบในภาค First Guardian นะ และฉากระหว่างอาคาเนะกับอาซึชิ ถ้าดูจากพื้นที่ทางด้านหลังครับ คาดว่าที่นี่น่าจะเป็นที่เดจิมะ ที่เป็นที่ทำการของกระทรวงการต่างประเทศ ในฉากนี้เหมือนอาคาเนะจะกำลังปกป้องอาซึชิจากใครบางคน ซึ่งถ้าดูจากโหมดของปืนที่เป็นโหมด Eliminator ซึ่งเป็นโหมดที่ทำงานเมื่อวัดค่าไซโคพาสได้ 300 ขึ้นไป ซึ่งผมเดาว่าคนที่2คนนี้กำลังเผชิญหน้าอยู่ อาจจะเป็นไคคุงก็ได้ครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ แต่ไม่น่าใช่หัวหน้าของกลุ่ม Peace Breaker แน่ เพราะใน trailer จะเห็นได้เลยครับว่าค่าแถบสีของโทนามิซึกุมาสะมีไม่ถึง100 ฉากนี้ก็จะเป็นการเผชิญหน้ากันระหว่างอาคาเนะกับโทนามิ ส่วนบทสรุปของเหตุการณ์ทั้งหมดนี้จะดำเนินไปแบบไหน ถึงได้เป็นไปอย่างที่เราได้เห็นในไซโคพาสภาคที่ 3 ก็ต้องมาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ ทีแรกผมไม่ได้ตั้งใจให้คลิปมันยาวเลย แต่ว่ามีหลายอย่างที่อยากจะพูดเกี่ยวกับภาค Providence นี้ นอกจากนี้ก็มีเรื่องเพลงประกอบที่เพราะมาก อีกอย่างคือตื่นเต้นที่จะได้เข้าไปดูในโรงแล้ว โอเคครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ